ยันไปจ่ายให้ รถ ทำล้อก่อน
เท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่งได้ไหมลุง
ร้อยหนึ่ง
ครับ จ่ายลุงก่อนเนาะ
ครับ
นั่งมาจากไหน
ไม่หมด จากพี่บุญมาครับ
พี่บูลเหรอ
ที่
นั่งจากพี่บูลเอ้าแล้วเมื่อวานนี่เดิน
ครับ
เมื่อวานอยู่ไซต์งานนี่ อยู่ไซต์งานเดินออกมาเหรอ
ก็ผมเดินมาเรื่อยประมาณเนี่ย
เดินมาเดินมาถึงวัดผาประตูทองใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
เวอร์แล้วพอดีผมก็ขับมากับพี่โจนี่ตามมาไม่เจอ ไม่เจอเอ้ยไปอยู่ไหนเดินระบายจัง พอดีไอ้วัดผามาพอมาถึงบ้านใช่ไหมครับไอ้เจ้าอาวาสวัดผาประตูทอง
เดินมาจากไหนเนี่ย ไอ้ห้วยไฮแล้วเหรอ
ห้วยไฮ น้องเขาไม่คือน้องเขาบอกว่าไม่ไม่ไหวจะขอกลับ พอตอนเย็นน้องบอกไม่ไหวทำไม่ไหวจะขอกลับแล้วเลย ผมก็บอกรอพร้อมกันพี่โจนี่กลับค่ำเดี๋ยวกลับค่ำมานอนนี่ก่อนช่วงงานพรุ่งนี้เช้าก็ไปส่งกลับเหมือนเหมือนพี่สิงห์กับพี่นั่นไงน้องบอกว่าโอ้เดี๋ยวเดินเดินมานำมาก่อนเดี๋ยวให้ผมแวะรับ
อุ้ยเดินห้วยไฮมันเดินยังไง
ห้วยไฮเดินออกมาแล้ว
เดี๋ยวเดินมาถึงไหนมันขี่รถ
ไม่เจ้าเจ้าอาวาสที่วัดวัดผาประตูทองโทรจากพี่โจนี่พอดีไงเขาเป็นลูกศิษย์กัน โทรหาพี่โจนี่บอก เออมีคนเดินมาที่หาพี่โจนี่เออบอกอ๋อใช่ เมื่อเมื่อคืนนอนวัดใช่ไหมครับเมื่อคืน
ครับ
แล้วเมื่อเช้านี้ก็เดินออกมาจาก จากวัด <laughs> เดินมาจากพี่พี่บูลเลยเหรอ
นอนวัดแป๊บนึงแล้วก็มานอนอยู่ศาลารอโบกรถแล้วไม่ได้ขึ้นรถก็เลยเดินมา
โอ้ ไม่ถ้ารู้อย่างนี้นะถ้าถ้ารู้ทางใช่ป่ะเดินมาถึงบ้านบ้านหัวดอนอ่ะ บ้านไซมูลอ่ะแล้วเลี้ยวขวาแยกล่อมาเลยถึงทุ่งนาเลยเนี่ย
ไม่รู้จักผมก็เลยเดินขับเดินตรงมาเข้าตลาด
เออเดินเป็นตลาดเนาะไม่ต้องเสียทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
ทำไมเราชอบเดินเมื่อวานก็เดินมา <laughs> โอเค ญาติไปคุยใกล้น้องเขาหน่อยไป ไปเพื่อนน้องเขาหน่อย อ๋อ เป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม
ไม่ไหวใช่ไหมจะกลับ
ไม่ไหวก็คนเราคือว่าแล้วไม่ไหวก็คือไม่ไหวครับ
อืม อืมไม่ไหวก็ไม่ไหวเราก็เข้าใจเนาะเพราะว่าศักยภาพของเราศักยภาพแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ
อืมคนมันไม่เหมือนกัน
เออเพราะว่า
ภาพร่างกายก็ไม่เหมือนกัน
ร่างกายเขาไม่เหมือนกัน ก็ไม่ว่ามันจริงนะบางคนไม่เคยทำงานเนี่ยคือผมเหมือนกันแหละเมื่อก่อนไม่เคยทำงานหนักแล้วมาอยู่นี่แหละได้ทำทำไปนานๆก็มันก็ แรกก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะเออทำไปนานมันก็ไหว
ผมก็เหมือนกันนะโอ้เลยแต่ก่อนก็ไปหามะขามหาไอ้นั่นไอ้นี่
เออ ว่า
หาเผาถ่านหาอะไรมันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ
แถวบ้านผมก็เออ
เหนื่อยก็ได้พักนะ เราไปเผาถ่านนี่เราเร่งเผาเราก็เหนื่อยแล้วก็พัก
ใช่ ใช่
ไปหามะขามหาอะไร
อ่า พอทำ
ไปขาย
แต่แต่ แต่ผมมาแรกไม่ค่อยมีงานหนักเท่าไหร่มีแต่งานเก็บไอ้ ดัดดอกไม้ธูปเทียนเนาะเมื่อก่อนเออช่วงแรกๆอืม
มันมาหนัก ช่วง ทำความสะอาดที่นี่ <laughs> ต้นตัดไม้ตัดอะไรเก็บไม้
อ่า <laughs> เออช่วงนั้น
เออ
แต่ก็เป็นช่วงเดียวเนาะเดือนเดียว
เออช่วงพี่มีที่ซื้อที่ใหม่อะต้อง
หนักเดือนหนึ่ง หนักเดือนหนึ่ง
ต้องไปทำความสะอาดต้องไปตัดไม้ตัดอะไรขนไม้ขนอะไรนี่แหละ
อ่า เอาละครับรอลูกพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวรอ เมื่อคืนเมื่อคืนนี้คาดเคลื่อนกัน
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้รอลูกพี่ก่อน
เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้นอนผมปวดหลังเลย
เดี๋ยวลูกพี่ก็จะออกมาคุยว่ายังไงเผื่อแกถ่ายคลิปหรือก็ให้เงินกลับเพราะว่า เอฟ ซี โอนเงินมาพันหนึ่ง รอกันก่อนให้เงินเดินทางอาจจะให้ผมไปส่งขึ้นรถ ขึ้นรถ ที่รถตู้นี่แหละรถตู้ในอำเภอ บัตรประชาชนด้วยอ่า
ครับ
อืม เอยันคุยมีอะไรอีกไหม ฝากถึงน้องเขาหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอ่ะไป ได้งานดีๆทำ
ครับ
อ่า อ่า เป็นกำลังใจให้เนาะ
เป็นกำลังใจให้ผมก็จะไม่ไหวแล้วป่วยแล้วหนักแล้ว
อ่า <laughs> หนักแล้ว
ก็กลัวเลยผ่าไงกลัวเป็นเส้นทับกระดูก
อ่า เป็นกำลังใจให้
เมื่อวานนี้ก้มเงยก้มเงยนอนไม่ได้เลย
เฮ้ อ่า
มันก้มบ่อยไงมัดด้วยก้มก้มก้มถ้าถ้าถ้า
อ่า
ถ้าทำงานก้มก้มเงยเงยมันตอนเย็นนอนไม่ได้เลยปวด
อ่า โอเค เป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับโอเค ไม่มีอะไรนะ
โชคดีแล้วเนาะไปก็ให้มีโชคดี
โชคดี เออ เมื่อกี้จ่ายค่าแท็กซี่ให้แล้วนะ
ครับ
ตัง
ได้ตังค์กับพี่อยู่
เออไม่ใช่เมื่อกี้จ่ายค่าสำรองสามร้อยให้นะเมื่อกี้ตังผมกับนยันรวมกันจ่ายให้ก่อน อ่ะค่าสามล้อ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเอา
ก็คืนก็ได้ไม่คืนก็ได้เดี๋ยวพี่จัดการนยันเองอืมต้องคืนหรอก ถ่ายคลิปด้วยกันนี้ก็โอเค
คนเราก็ช่วยได้ก็พอช่วยได้แค่ช่วยได้นะ
อืม
ถ้าไปได้ดีอะไรก็
อืม อืม
มาเยี่ยมกันมั่ง <laughs> เออ
มาเราจะมาเที่ยวอยู่แต่
รู้จักไหมยันไหมคนเนี้ยเคยเห็นคลิปไหม
เออ
ก็เคยเห็นนั่นอยู่ครับยูทูบนั่นอยู่
นั่นแหละ เออเห็นคลิปใช่ไหม
ครับ
เสียดายนะ
ไปถ้าได้ทำงานดีๆได้ มีดีๆก็มาเยี่ยมมั่ง
ครับจะ
เออ
มาเที่ยวอยู่ครับ
เออ
มาเที่ยวคิดถึงกัน
เดี๋ยวไป
มาเที่ยวอย่างงาน
เออมาเที่ยวมาเยี่ยมกัน
อย่างงานวันเกิดหรืออย่างงานมีงานอะไรดนตรีเวลาแกจัดอะดูติด
มีงานอะไรมีก็มาเที่ยวได้
ติดตามในเพจแกมีงานมีอะไรก็เข้ามาช่วย
ครับ ครับได้ได้
มานอนสักสองสามวันก็ยังดีช่วยหยิบจับ
อืมมาเที่ยว
ครับเดี๋ยวผมมา
จัดโต๊ะจัด
มา
เที่ยวช่วยก็ได้
เตียงเก็บขยะ
ช่วยงานวัน
อะไร
ได้ครับ
สองวันเนี่ยได้หมด
อย่างเงี้ยน่ะอืม
ได้ครับ
ถ้าเราไม่ไหวงานแบบ กรรมกรแบกหามปูนหามอะไรเราก็มาช่วยงานเก็บกวาดขยะ จัดงานจัดโต๊ะอะไรยังดี
ครับ
อ่าแต่ช่วงนี้งานแบบนั้นไม่ค่อยมีเพิ่งเสร็จไป
มีงานอะไรก็มาเยี่ยมกันมั่ง
ครับ
เพิ่งเสร็จไปงานพวกเนี้ยอืม
ถ้าไม่ไปไกลก็หาทำงานแถวอุบลนี่ก็พอมีงานทำอย่างนี้
อ๋อครับ
โอเคโอเคไม่มีอะไรมากเนาะคลิปนี้ โอเคโชคดีนะลาก่อนครับโชคดีชื่ออะไรนะเดี๋ยวลืม
ชื่อต่อครับ
เออชื่อต่อโอเคโชคดีต่อ วันนี้เราก็
วันนี้ไปส่งน้องๆที่มาแต่ไสอีกครับ
เดินทางไปส่ง
มาเมื่อวานนี้ครับ
น้องๆมาใส่อีกต่อเนาะน้องต่อ
ครับผม
น้องต่อที่มาเมื่อวาน ต่อที่ ที่มาจากบ้านหมอปลาใช่ไหมยัน
ครับผม
ที่ว่าไปเลิกยากับหมอปลานะเข้าโครงการกับหมอปลาครับตอนนี้ก็มา
มาจากเอ่อ
มาอยู่กับเราได้ครึ่งวันนะเมื่อวานครับมา แต่จริงๆก็มาเต็มวันแหละ แต่เราช่วงสายๆเราก็ชวนทำงานที่ทุ่งนาครับพอตอน พอพี่นี่ตื่นมา ก็ถ่ายคลิปแจ้งไปแล้วก็
เขาก็คุยกับผมอยู่ว่าใจเขาให้อยู่แต่ร่างกายเขาบอกว่าร่างกายเขามันมันไม่ได้ไงแต่ใจเขาอยากอยากอยู่อยาก
ให้ อืม ครับ พอ
ใจมันได้อยู่ไงแต่ร่างกายมันไม่ได้
อ่า พี่จูนี่ก็ให้ไปลองงานที่ห้วยไฮครับงานรีสอร์ทแกสายงานก็ไปทำงานที่นู่น ได้ครึ่งวันครับก็ตกเย็นมาก็ขอบอกก็ดีเนาะตรงนี้เนาะแกก็บอกไม่ไหวครับเออขอกลับ
อืมแกก็บอกตรงดีแกก็คุยกับผมเมื่อเช้านี้ก็คุยอยู่ว่า
มันก็จริง เออ ก็เป็นคนตรงดีครับ
ใจผมมันได้อยู่แต่ ร่างกายผมมันไม่ได้
น้องก็เป็นคนตรงนี่ครับนั่งหลังอยู่ข้างหลัง หลัง <laughs> อยู่อยู่หลังเรา ครับ น้องก็เป็นคนตรงๆดี แต่น้องเขาดูเป็นคนตื่นตื่นยังไงไม่รู้เมื่อเมื่อวานนี้พอตอนเย็นตอนเย็นแกบอกพี่โจนี่ว่าอ่าไม่ไหวครับพี่ขอขอ ขอกลับอะไรเงี้ยตอนเย็นแกบอกได้โอเคเดี๋ยวพี่ยังไม่เสร็จงานเดี๋ยวรอกลับพร้อมกันเดี๋ยวนั่งรถจากห้วยไฮจากสิรินธรมามาทุ่งนาก่อนอาบน้ำอาบท่าก่อนเพราะน้องเขาสองวันไม่ได้อาบน้ำโห นั่นมากเลยก็ให้มาอาบน้ำก่อนนอนนี่สักคืนนึงแล้วเช้าให้กลับน้องก็บอก แจ็คกยอยังไงจะขอเดินกลับก่อนจะขอเดินนำมาก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่เจนี่รับกลางทางเงี้ย โอ้จนแบบผมก็ตื้อกันอยู่หลายรอบ ไม่ยอมก็มาจนได้เดินเดินนำมาก่อน เดินนำมาก่อนมาถึงกลางทางผมก็หาไม่เจอเนาะผมก็มาพี่เจนี่ค่ำแล้ว ก็ไม่เจอกลางทาง มาถึงทุ่งนาแบบ พระ พระพระพระที่วัดวัดนั้นวันนั้นเขาโทรมาพี่โจนี่ว่าเออ เด็กพี่โจนี่เปล่าเนี่ยแม่มาอยู่นี่โอ้ใช่ อืมสรุปว่าอยู่วัดนั่น เออนั่นแหละครับเรื่องราวมันก็ซับซ้อนหน่อยเนาะ
ผมผมก็จะไม่ไหวแล้วโอเล่นี่ปวดหลังเป็นเส้นทับกระดูกอัก
แปลกๆอาจารย์แก้ไม่ไหวครับ
หลังอัก หลังอักเสบอยู่เข่าก็อักเสบกลัวและขา
อย่างอาจารย์เราก็พอทนนะเพราะว่าทำงานมานานแล้วเราก็พอพอทนมันก็มีล้าบ้างแหละ
ก็จะ ขอที่พักอยู่สักเดือนสักไหนอยู่มัน
อืม มันก็มีล้าบ้างแหละเออผมก็เหมือนกันแหละผมก็มีล้ามาก
ไปหาหมออยู่ครับ ไป หลังผม
คือความจริงงานงานพวกเรามันเออ
อักเสบตรงนี้
ความเหนื่อยเนี่ยมันแค่นอนพักมันก็หายเหนื่อยนะแต่ความล้าเนี่ยมันสะสมนาน
สะสมนานเนี่ยสองสามปี
คือ มันมันล้าไงเออเออมัน
ไปหาหมอว่า
ใช่
หลังอักเสบเข่าก็อักเสบ
ถ้าได้พัก ถ้าได้พัก สักหน่อยเออได้พักยาวๆมามันคงจะฟิตกลับมามันก็
มันได้พักสักเดือนสักอะไรก็
ก็ปกติเนาะคนเราเนาะไม่ใช่เครื่องจักรร่างกายมันก็ต้องการพักพักผ่อนบ้าง อ่า ร่างกายอะไรเรียกว่าอะไรนะ ร่างกายต้องการเตียง พื้นที่ข้างเคียงต้องการเธอ
ก็ เราอยู่นานนะโอเล่นะอยู่ตั้งแต่นู่นน่ะ
<laughs> นานเนาะ
ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่จะ ตั้งแต่หกสามนู่นน่ะ
ก็เหลือสองคนเราผมผมนยันนะ
ผมยังมาอยู่ตั้งหกสามเนาะพศ
ผมกับนยันอยู่นานแล้วก็พี่แอดก็จะไม่ออกสื่ออีกอยู่นานพี่แอดก็นานโต้งก็นานละ โต้งก็นานเหมือนกันยังยังยังอยู่แบบสี่สี่ตำนานยังอยู่ แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนเนาะ <laughs> เอาโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรเราก็จะมาเดินทางมาส่ง
อืมเขามาส่งน้อง
มาส่งไอ้ ต่อครับส่งต่อเด็กใหม่นี่เป็น เอ็ม อี นะเป็น เอ็ม อี คนแรกนะที่ว่ามาเร็วสุดใช่ไหม มาอยู่แป๊บเดียว นอกนอกนั้นก็จะมาเออสามวันนั่งเจ็ดวันขึ้นสามวันขึ้นไปเนาะ แต่น้องต่อคนนี้มาอยู่เราแค่ครึ่งวันนะ
ก็มี
วันหนึ่งอะ
มาอยู่วันสองวันก็หลายคนอยู่แต่ลูกพี่ไม่ได้ถ่ายไงไม่ได้ถ่าย
วันหนึ่งไป ใช่ไหม แต่แต่แต่คน เว้นแต่คนไหนไม่รับเลยไม่รับแกให้กลับเลยไม่นอนทุกคืนไม่นอนกลับเลยก็มี
บางคนก็มีอยู่วันสองวันนะแต่แต่ลูกพี่ไม่ได้ถ่ายแค่นั้นแหละ
อ่า ใช่ไหม ไม่ถ่ายเนาะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าถ้าแกถ้าแกรับถ้าแกรับไปแล้วเมื่อไหร่นะจะต้องอยู่นานหน่อย โอเค
ถ้าคนไหนคิดแกไม่รับแกก็ให้ช่วยให้ทำงานไปก่อนไง
ไอ้บิวกี่วัน ไอ้บิวนี่เจ็ดวันไหม
ยังไม่ได้ถ่ายไง ไอ้อยู่เกี่ยวกับไอ้
บิว
คนที่มาบ้านปูก็มาตัดไอ้ ไอ้ต้นอะไรต้นดอกไม้อะวันเดียวเหรอ
อ่า
กลับ
วันเดียวเออนี่อย่างนั้นแหละโอเค เอาโอเค ครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเนาะ ไปติดตามชมดีกว่าว่าเออเบื้องหลังผมถ่ายไว้อยู่ว่าน้องน้องเขาตอนน้องเขาขอกลับเนาะไม่ไหวแล้วเนี่ยเออโอเคปะ คุยน้องกัน สวัสดีครับคือนี่ก็น้องต่อที่มาวันนี้ใช่ไหมครับ มาวันนี้ต่อ
ครับ
เป็นยังไงจะกลับแล้วเหรอ
<chuckles> ก็ว่าอย่างงั้นนะครับ
กลับเหรอ
แต่ยังไม่ได้ <chuckles> แต่ยังไม่ได้กลับครับ
มาเช้ามาถึงมาถึงมืดตอนเที่ยงใช่ไหม
ครับ
มาทำงานแล้วก็จะกลับเลยเหรอ
ครับ ทำไม่ไหวครับ
ฮะเป็นไร
ทำทำไม่ไหวครับ
ไม่ไหวเหรอ
ครับ
ไม่ไหวเป็นยังไง
มันเหนื่อยครับ <chuckles>
งานหนักเหรอใช่ไหม งานหนักใช่ไหม
ก็ไม่หนักเท่าไร แต่มันเหนื่อย
เหนื่อยอ๋อเราเพิ่งอาจจะแบบว่าเพิ่งไปเลิกยามาหรือเปล่า
ครับ
เกี่ยวเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ไหม
แต่เลิกก็นาน นานแล้วนะครับ
เราจะกลับไปไหนกลับบ้าน
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ว่าจะกลับเพชรบูรณ์นะครับ
บอกพี่เนาะ
ครับ
ขอพี่กลับ
ครับ
โอเคไม่ว่ากันครับเพราะน้อง ต่อครับที่มา มามาเช้าเนาะ มาถึงสายๆมาทำพี่นี่ก็ให้มาทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างครับ ครับ ต่ออายุเท่าไหร่ละ
สามสิบห้าครับ
สามารถเป็นน้องเรียกน้องก็ได้ครับเรียกน้องต่อ ก็มาทดลองงานเนาะก็ขอกลับไม่ไหวนะครับเนาะ โอเคก็ไม่ว่ากันโอเค ขอโชคดีนะครับต่อ ฝาก เอฟ ซี หน่อยไหม เอฟ ซี มีนะโอนตังมาให้เลย เอฟ ซี
ครับ
มี เอฟ ซี โอนเงินมาให้พันหนึ่งด้วยนะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเนาะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับผม
อ่า ก็โอเค ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็มากันเยอะมาก็กลับ เพราะว่าพอเรามาคนมาสามวันกลับก็มีมาสิบห้าวันกลับก็มี ต่อก็มาได้วันหนึ่งเนาะครึ่งวัน
ครับมาครึ่งวัน
โอเคโชคดีนะ รอไง เอฟ ซี เอฟ ซี โอนเงินให้พันหนึ่ง ก็เดี๋ยวค่อยกดตังเดินทาง ใจเย็น โอเค โชคดีต่อ ยินดีได้จากครึ่งวันก็ยังดี ครับ